สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ตรงกับวันครูนะคะ ที่วัดหนองป่าพงก็มีงานหลวงปู่ชานะคะ ซึ่งลูกศิษย์ลูกหาท่านก็มาจากทั่วทุกสารทิศเลยทั่วโลกนะคะ วันนี้ก็ยังมีงานบุญอยู่ มีเป็นประจำทุกปี ให้ระลึกนึกถึง คุณครูบาอาจารย์ก็คือ พ่อแม่ครูอาจารย์ก็คือหลวงปู่ชาสุภัทโทนะคะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง เริ่มฝึกสติด้วยคำบริกรรมพุทโธนะคะ มีหลายท่านที่เป็นนักปฏิบัติใหม่ ยังไม่เข้าใจนะคะว่าจะเริ่มฝึกสติอย่างไรนะคะ วันนี้น้อยก็เลยจะมาทบทวนให้กับนักปฏิบัติใหม่ที่ที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่นะคะ ก่อนที่จะเริ่มต้นตรงจุดนั้นนะคะ ก็ขอพูดถึงเมื่อวานก่อน เมื่อวานตอนบ่ายสามเนี่ยน้อยก็มีไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดเนี่ย หัวข้อเวิร์กช็อป มีสติอยู่ในวิหารธรรม ท่านที่สนใจก็สามารถที่จะเข้าไปเปิดดูที่เพจนภัควานะคะ คลิปนั้นยังอยู่ในเพจอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยน้อยก็จะเอาลงใน YouTube แล้วก็โหลดลงใน YouTube เพราะว่ามันก็จะได้อยู่ไปนานๆนะคะ แล้วก็ใครที่ ปฏิบัติถึงตรงจุดนั้นเนี่ยสนใจก็ได้เปิดเข้าไปฟังได้อย่างสะดวกสบายนะคะ เพราะว่าคลิปที่เป็นไลฟ์สดเนี่ยมันจะอยู่ในเพจได้ไม่เกิน สามสิบ วันนะคะ ท่านก็ไปเปิดดูได้นะคะ ทีนี้มาคุยกันถึงวันนี้นะคะ ว่าเราจะเริ่มต้นฝึกสติด้วยคำบริกรรมพุทโธอย่างไรสำหรับผู้ฝึกหัดใหม่นะคะสำหรับผู้ฝึกหัดใหม่ก็ฟังไปด้วย แล้วก็ทดลองทำไปด้วยนะทำไมเราจะต้องมาฝึกสติ เพราะว่า ทุกทุกวันนี้เนี่ยที่เราดำเนินชีวิตอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ส่วนใหญ่นะสติเนี่ยจะไปอยู่กับอดีต แล้วก็ไปอยู่กับอนาคต มันทำให้มันมีความฟุ้งซ่าน มันมีความคิดต่างๆ ขึ้นมา โดยที่เราไม่รู้ว่าความคิดเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นอาการของจิต มันเป็นสิ่งที่มีอยู่ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเอง มันเป็นธรรมชาติ มันเป็นธรรมดาที่มันเกิดขึ้น เป็นเพราะว่าเราไม่มีสติ อยู่ในปัจจุบัน เราก็เลยไม่รู้ เราก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ความคิดที่มันผุดขึ้นมา หรือความฟุ้งซ่านที่มันผุดขึ้นมา เวทนาที่มันผุดขึ้นมา หรืออารมณ์ต่างๆที่ที่มันผุดไหลตามความคิดขึ้นมาเนี่ย มันสามารถที่จะปล่อยได้มันสามารถที่จะวางได้แต่คนที่ไม่ได้ฝึกสติเนี่ยก็จะไปเก็บไปยึดไปยึดเอาทุกความคิดทุกความฟุ้งซ่านทุกความรู้สึกทุกอารมณ์เนี่ยเข้ามาแล้วก็มันก็มาแบกนะจิตใจก็จะแบก แล้วก็ไม่มีสติในการที่จะ แก้ปัญหาหรือปล่อยวางมันก็เลยทำให้เครียด นะพลังจิตพลังใจก็ก็หนักแล้วเต็มไปด้วยอารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเต็มไปด้วยความสับสนเพราะมันไม่มีพลัง นะมีหลายคนต้องจบชีวิตไปด้วยการที่ไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไร น่าเสียดายนะคะทีนี้เนี่ย เพราะว่าการที่ดำเนินชีวิตอยู่อยู่ในวัฏสงสารเนี่ย มันคือทุกข์ นอกจากทุกข์ไม่มีอะไร มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ที่มีอยู่นะคะเพราะว่าอะไรคะ เวลาเกิดก็เป็นทุกข์ถูกไหมคะเวลาแก่ก็เป็นทุกข์เวลาเจ็บก็เป็นทุกข์เวลาตายก็เป็นทุกข์นะ เป็นเวลาเกิดเป็นทุกข์เพราะว่าเราก็จะต้องออกไปทำงานไปหาเงินไปหารายได้มาซื้ออาหารมาเลี้ยงดูตัวเลี้ยงชีพนะคะต้องมีบ้านอยู่มีเสื้อผ้าใส่มียารักษาโรคนะแล้วก็ มีงานทำเพื่อที่จะมีรายได้แล้วก็จะต้องเอ่อ ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพไม่ให้ป่วยเป็นโรคร้ายแรงนะถ้าเกิดว่าป่วยเป็นมะเร็งมาเนี่ยลำบากแหละทำงานก็ไม่ได้นะคะเงินก็ไม่พอจ่ายค่ายารักษาอย่างเงี้ยนะคะหรือบางคนแก่ไปเนี่ย จะอยู่คนเดียวไม่มีลูกหลานนะคะเป็นคนแก่ที่เดียวดายลำพังอย่างเงี้ยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้บางคนตายเป็นคนเป็นคนตายที่ไร้ญาติตายแบบอนาถาอย่างเงี้ยมันมันก็เป็นมันก็เป็นความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นแล้ว อันนั้นเป็นความทุกข์ในเรื่องของทางกายเนาะส่วนความทุกข์ในเรื่องของทางใจเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการขัดเคืองใจความอยากความปรารถนาความต้องการความยึดมั่นถือมั่นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้จิตใจเนี่ยไม่มีพลัง เพราะว่าเข้าไปยึดเข้าไปถือเข้าไปแบกเข้าไปเก็บเอาทุกอย่างเลยมาเป็นของกูมาเป็นตัวกูดังนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้มันก็คือความทุกข์ทีนี้เราจะพ้นทุกข์จากตรงนี้ได้ยังไงเราจะทำอย่างไรเราจะพ้นทุกข์ในขณะที่เรายังดำเนินชีวิตอยู่ได้เนี่ยนะคะ ก็คำสอนของพระพุทธองค์นะ พระพุทธเจ้าท่าน สำเร็จเป็นพระศาสดาเอกของโลกเนี่ยนะคะท่านก็มีพระธรรมคำสอนก่อนที่ท่านจะเสด็จปรินิพพานท่านก็ให้พระธรรมคำสอนเนี่ยแทนเป็นศาสดาเอกแทนพระองค์นะคะเราก็มาเรียนรู้มาศึกษาในส่วนของพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์แต่ในส่วนของน้อยเองเนี่ยน้อยน้อยไม่ได้ไปอ่านพระไตรปิฎกนะคะน้อยน้อยจะเป็นคนที่ชอบฟังคำที่เป็นภาษาไทยของพ่อแม่ครูอาจารย์แล้วก็ปฏิบัติตามคำสอนของพ่อแม่ครูอาจารย์ซึ่งก็มาจากพระพุทธองค์แหละนะคะแล้วทีนี้เนี่ยเราก็มาปฏิบัติได้นะมันก็ทำให้เรามีสตินะมีสติที่เข้มแข็งแล้วเราอยู่กับปัจจุบันได้ ในส่วนนี้น้อยก็เลยอยากจะเอาสิ่งที่น้อยทำได้น้อยปฏิบัติได้เนี่ยมาแบ่งปันซึ่ง น้อย คิดว่ามันเป็นวิธีที่ไม่ยากมันเป็นวิธีที่ใครๆก็ทำได้นะคะเพียงแต่ว่าเราจะทำหรือเปล่าเท่านั้นเองทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการฝึกสติด้วยคำบริกรรมพุทโธ นะคะมีหลายคนอยากจะฝึกสติทำอย่างไรจิตตภาวนาเนี่ยเราจะต้องเริ่มต้นตรงไหนจะทำอย่างไรบางคนมองหาว่าจะไปวัดที่ไหนจะไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมที่ไหนจะไป หาครูบาอาจารย์ที่ไหนนะคะ อันนั้นก็แล้วแต่ นะอันนั้นก็แล้วแต่แต่ในส่วนของน้อยเองเนี่ยคือสิ่งที่น้อยแบ่งปันนะน้อยปฏิบัติอยู่ที่บ้าน น้อยมาคิดอย่างนี้นะคะก่อนที่จะถึงเรื่องของการฝึกหัดเนี่ยน้อยคิดอย่างนี้ก็คือว่า ในเมื่อพระพุทธองค์ท่าน มี มี แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ มีพระไตรปิฎกออกมาแล้วก็มี แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์แล้วในเมื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ ก็ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์นะคะมีพระวินัยเป็น เป็นพระศาสดานะคะแล้ว พระภิกษุหรือพ่อแม่ครูอาจารย์เนี่ย ท่านก็สำเร็จบรรลุ ตั้งแต่เป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีแล้วก็พระอรหันต์นะซึ่งเป็น พระอริยบุคคลทั้งสี่ระดับเนี่ย ก็มีพระภิกษุหลายองค์นะเป็นล้านนะคะที่สำเร็จติดตามพระพุทธองค์ไปนะคะเข้าสู่พระนิพพานไปแล้วก็ยังมี ฆราวาส ที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็บรรลุ พระโสดาบันบรรลุพระสกิทาคามีบรรลุพระอนาคานะคะก็เยอะเหมือนกันนับไม่ถ้วนนะคะน้อยก็เลย มาคิดแล้วก็มาพิจารณาว่าในเมื่อ พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ในพระธรรมก็บอกไว้แล้วว่าเป็นสันทิฏฐิโก คือทุกคนจะสามารถเห็นเอง เวลาที่ปฏิบัติเนี่ย ก็จะสามารถเห็นเองเป็นอากาลิโก เป็นธรรมะเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาตรงไหนก็ได้นะคะแล้วเราก็ต้องมีโอปนยิโกคือก็เราก็ต้องน้อมจิตน้อมใจเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ฝึกหัดปฏิบัติตนเองแล้วมันก็จะเป็นปัจจัตตัง มันก็จะบังเกิดเองเราจะรู้เองเราเห็นเองดังนั้นเมื่อเราเราอ่านพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์แล้วเราก็ฟังคำสอนของพระแม่ครูอาจารย์เนี่ย การฝึกหัดปฏิบัติตนเองเนี่ย มันทำที่ไหนก็ได้ ขอให้เรามีลมหายใจ ทำท่าไหนก็ได้ นะคะเราจะยืนเราจะนั่งเราจะเดินเราจะนอนได้ตั้งสี่ท่าแล้วก็ไม่ได้เลือกเวลา ไม่ได้เลือกชุด ไม่ได้เลือกชนชั้นวรรณะไม่ได้เลือกฐานะไม่ได้เลือกการศึกษา นะคะขอให้เรามีใจ นะเอาอย่างเดียวคือใจแล้วก็ลมหายใจ นะเราก็ฝึกได้ดังนั้นน้อยก็เลยเลือกฝึกที่บ้าน เลือกฝึกหัดปฏิบัติตนเองที่บ้านเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเรายังมีภาระที่ดูแลครอบครัวดูแลลูกๆดูแลบ้านช่องความสะอาดสะอ้านอะไรต่างๆนะเพราะว่าในครอบครัวก็มีผู้หญิงสองคนอีกลูกสาวก็ทำงานไม่มีเวลาเราก็ต้องเป็นแม่บ้านแบบเต็มขั้นทำทุกอย่างนะคะดูแลพ่อบ้านก็ดูอีกที่หนึ่งลูกชายก็อีกที่หนึ่งเพราะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องอาศัย บ้านเราเนี่ยนะคะเป็นสถานที่ฝึกหัดตนเองได้อย่างดีเพราะว่าเราอยู่กันหลายคนแล้วก็เราเลือกเวลาในการที่เราจะสวดมนต์นั่งสมาธิได้ปฏิบัติที่บ้านได้แล้วครูบาอาจารย์อยู่ที่ไหนคะอยู่ใน YouTube นะครูบาอาจารย์อยู่ใน YouTube น้อยก็ฟังครูบาอาจารย์ใน YouTube นะคะน้อยฟังหลวงพ่อวิริยังน้อยฟังหลวงตาพระมหาบัวน้อยฟังหลวงปู่เทศน้อยเอ่อฟังหลวงปู่เจี๊ยะฟังหลวงปู่เปลี่ยนฟังหลวงปู่ชานะคะ หลวงปู่เหรียญนะคะเนี่ย ก็ครูบาอาจารย์ทั้งนั้นเลยนะแล้วก็ทุกทุกองค์เนี่ยก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์หลวงปู่มั่นนะพ่อแม่อาจารย์ใหญ่หลวงปู่มั่นน้อยฟังมุตโตไทยเนี่ยโอ้โหนับนับไม่นับไม่ถ้วนนะคำสอนของพระพระอรหันต์ต่างๆเนี่ยเราก็เวลาที่เราติดขัดเนี่ยเราก็ไปฟังฟังแล้วอ๋อเราได้คำตอบแล้วก็มาปฏิบัตินะ เมื่อถึงเวลาหนึ่งมันมันเกิดผลนะเราสามารถเดินไปถึงในจุดที่เราปรารถนาไว้ได้นะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องขึ้นมาเรื่อยๆเมื่อมันสุกงอมนะคะเราก็นำสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟัง เพราะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ย มันเป็นชีวิตที่สงบ นะคะแล้วก็สบาย แล้วก็สุข โดยที่เราไม่ต้องใช้เงินทองอะไรมากมายนะคะแล้วก็ไม่ต้องมียศไม่ต้องมีสรรเสริญไม่ไม่ได้เป็นสุขแบบต้องมีคนมาเยินยอหรือชื่นชมสรรเสริญไม่ต้อง แต่มันเป็นสุขจากข้างใน มันเป็นสุขที่ติดตามเราไปในภพหน้าได้ นะมันเป็นความสงบมันเป็นอริยทรัพย์ที่มัน ถ้าเทียบกับเงิน เป็นเงินทางโลกเนี่ย น้อยก็อาจจะเข้าขั้นมหาเศรษฐี มหาเศรษฐีเศรษฐีเศรษฐีเลยแหละเออถ้าพูดถึงนะคะในส่วนของอริยทรัพย์ที่จะติดตามไปในในภพหน้าทีนี้ น้อยอยากให้มองดูว่า คนที่มีอริยทรัพย์มากเนี่ยนะคะ เวลาที่ดำเนินชีวิตเนี่ย มันจะสงบ มันจะสงบจากข้างในมันจะมีความสุขจากข้างในแล้วมันจะไม่ค่อยมีอะไรติดขัด มันจะทำทุกอย่างแบบราบรื่น นะคะแล้วก็ลงตัว นะคะแล้วก็ สามารถที่จะแบ่งปันให้กับผู้อื่นได้คือหมายความว่ามันมีเหลือจนเกินจนมากมายที่จะแบ่งไปให้กับ ทั้งโลกมนุษย์และก็โลกทิพย์ อันเนี้ยนะคะมันมันมันทำได้ถึงขนาดนั้นดังนั้นเนี่ยเราก็มาเริ่มต้นในการที่เราจะฝึกก่อนก่อนที่เราจะมีอริยทรัพย์มากมายขนาดนี้มันต้องเริ่มสติ ในปัจจุบัน สติที่เราไม่เคยฝึกเลยเนี่ย มันจะเป็นสติที่อ่อนแรงอ่อนล้าแล้วหลงไปอยู่ในอดีตหลงไปอยู่ในอนาคตดังนั้นเนี่ย ความคิดต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันอยู่กับเรามานานแต่เราไม่มีสติที่จะเห็นมัน เพราะเราเข้าไปคลุกอยู่กับมันเราก็เลยมองไม่เห็นมันดังนั้นวันนี้น้อยจะมาพาฝึกสติเพื่อที่จะให้สติมีกำลังตั้งมั่น เมื่อสติมีกำลังตั้งมั่นในปัจจุบันแล้วเนี่ย เราจะเห็นกิเลสในใจเรา เราจะเห็นกิเลสทั้งหลายความคิดทั้งหลายความฟุ้งปรุงแต่งทั้งหลายความอยาก ความต้องการ กิเลสตัณหาอุปาทานที่มันอยู่ในใจเราเนี่ยมันจะเห็น มันจะเห็นจากการที่เราฝึกสติ นะในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราจะต้องบริกรรมพุทโธจริงๆแล้วเนี่ยการฝึกสติเนี่ย มันมีวิธีการหลากหลายนะคะแต่ว่าน้อยพูดในส่วนของน้อยที่น้อยปฏิบัติเนี่ยน้อยใช้คำบริกรรมพุทโธตามคำสอนของพ่อแม่ครูอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นหลวงตาพระมหาบัวหรือหลวงปู่หลวงพ่อวิริยังหลวงปู่มั่นหลวงปู่ชาหลวงปู่แหวนนะท่านก็ใช้คำบริกรรมพุทโธ อานิสงส์ของคำบริกรรมพุทโธนี้มีมากมายมหาศาลแต่ว่าน้อยไม่บอกนะคะเพราะว่าถ้าเราบอกไปเนี่ยคนที่เป็นนักปฏิบัติใหม่ที่ไม่เคยฝึกสติเลยเนี่ยก็จะไปนึกถึงผลแต่ไม่ทำเหตุ นะขอให้เชื่อนะคะว่าสิ่งที่ พระพุทธองค์สอนพ่อแม่ครูอาจารย์สอนเนี่ย มันมีเขาเรียกว่ามีพุทธานุภาพจริงๆนะเราต้องเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยเพราะว่าเราเป็นพุทธศาสนิกชนซึ่งพระพุทธศาสนาเนี่ยพิสูจน์ได้พระพุทธเจ้ามีตัวตนจริงๆนะคะแล้วก็มีประวัติศาสตร์แล้วก็มีผู้ที่ปฏิบัติตามคำสอนเนี่ยบรรลุเป็นพระอรหันต์เข้าสู่พระนิพพานติดตามพระพุทธเจ้าไปมีมากมายนับไม่ถ้วนดังนั้นเนี่ยเราน้อยก็เลยใช้คำบริกรรมพุทโธในการฝึกสติตั้งแต่เริ่มต้นเราเริ่มต้นอย่างนี้นะคะมีนักปฏิบัติใหม่หลายท่านที่ฟังได้แต่ YouTube ไม่สามารถที่จะเข้าไปเปิดฟังในไลฟ์สดในเพจได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้มีอายุผู้สูงวัยหรือผู้ที่ไม่ค่อยไม่เคยเล่นโซเชียลมีเดียดังนั้นเนี่ยน้อยก็ขอให้คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปสำหรับผู้ที่เป็นนักปฏิบัติที่ที่ฟังเปิดฟังได้อย่างเดียวอาจจะให้ลูกหลานเปิดนะคะด้วยการบริกรรมพุทโธในเริ่มต้นในการฝึกสตินะคะเวลาที่เราหายใจเข้า เรานึกในใจนะคะนึกพุท เวลาเราหายใจออก เรานึกโธ นะหายใจเข้า เรานึกคำว่าพุทนึกในใจนะไม่ต้องพูดนะ เวลาหายใจออก เรานึกคำว่าโธ ทีนี้เราเอาสติไว้ตรงไหน เราเอาสติไว้อยู่ในจมูกใต้เพดานจมูกในโพรงจมูก เวลาลมหายใจเข้า แล้วเราก็บริกรรมคำว่าพุทเนี่ยให้เราดูลม ลมที่ผ่านเข้า แล้วก็ลมที่ผ่านออก ดูแค่นี้นะฝึกสติเริ่มต้นดูแค่นี้หายใจเข้า พุท หายใจออกโธ กำหนดสติ อยู่ใต้เพดานจมูกแล้วดูลมหายใจเข้า ดูลมหายใจออก นะ เราบริกรรมพุทหายใจเข้าเราบริกรรมโธหายใจออก ทำแค่นี้ ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วกำหนดสติอยู่ใต้เพดานจมูกอยู่ใต้ดั้งจมูก นะคะให้รู้ว่ามีลมผ่านเข้า มีลมผ่านออก แค่นี้ เราจะลืมตาทำหรือหลับตาทำก็ได้ นะคะทำไปเรื่อยๆถ้าสะดวกเราอยากจะเราไม่เราไม่นั่งขัดสมาธิใช่ไหมคะเรานั่งโซฟาหย่อนขาได้ไหมได้หรือเราจะนอนพุทโธได้ไหมได้หรือเราจะยืนพุทโธได้ไหมได้ เราจะนั่งเก้าอี้ได้ไหมได้หรือเราอยากนั่งขัดสมาธิก็ได้ นะคะท่าไหนก็ได้ ขอให้เรากำหนดสติ อยู่ที่ลมผ่านเข้าลมผ่านออก ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆเมื่อเรากำหนดสติ อยู่กับลมเห็นลมผ่านเข้าเห็นลมผ่านออก เมื่อมีสติเห็นลม นั่นเรียกว่าเรามีความเพียร นะ เรามีความเพียรถ้าเราเห็นลมมีสติเห็นลมเข้าเห็นลมออกนั่นคือเรามีความเพียร การใดที่ขาดสติ การนั้นเรียกว่าขาดความเพียร ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องฝึกตนเองให้มีความเพียรอย่างสม่ำเสมอ นั่นคือมีสติอยู่กับลมหายใจอย่างสม่ำเสมอ คำว่าสม่ำเสมอของน้อยหมายความว่า มันก็จะมีบางครั้งที่เราเผลอออกไป พอเราเผลอไปคิดเรื่องอื่น เราก็ดึงสติกลับมาอยู่ที่เดิม นะคะ จำมันจำเป็นต้องเผลอเพราะมันเป็นธรรมดา มันเป็นธรรมชาติของผู้ฝึกหัดใหม่ หรืออาจจะกำลังฝึกหัดอยู่มันก็มีเผลอเป็นธรรมดาเพราะว่าจิตมันไม่เที่ยง มันมีความเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาความสงบก็ไม่เที่ยง ความรู้สึกก็ไม่เที่ยงอารมณ์ก็ไม่เที่ยงความคิดก็ไม่เที่ยงความฟุ้งซ่านก็ไม่เที่ยงดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะเห็น ความไม่เที่ยงเหล่านี้ได้เนี่ย สติเราจะต้องมีกำลังที่มากพอ ดังนั้นเนี่ยให้เราอยู่กับลมหายใจแบบนี้ไปเรื่อยๆหายใจเข้าพุท หายใจออกโธ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ ถ้าเราหลับตาเนี่ยแล้วเราดูลมแบบนี้ไป นั่งสมาธิหลับตานะ ถ้าหากว่าคำบริกรรมพุทโธมันหายไปเนี่ย นั่นหมายความว่า จิตมันละเอียดขึ้นสติรวมเป็นหนึ่งตั้งมั่นได้มากขึ้นตั้งมั่นอยู่ที่ไหนตั้งมั่นอยู่ในลมหายใจ แต่คำบริกรรมพุทโธหายไป ทำไมคำบริกรรมพุทโธหายไป เพราะว่าคำบริกรรมพุทโธเนี่ยเป็นสมุทัยฝ่ายมรรคเป็นคำกำกับความคิด ไม่ให้เราคิดเรื่องอื่นๆให้เราคิดแต่พุทโธ ให้เราอยู่กับพุทโธด้วยคำบริกรรมพุทโธ ให้มีความคิดอยู่กับคำบริกรรมพุทโธ เมื่อจิตละเอียดขึ้น จิตตั้งมั่นได้มากขึ้น มันจะสลัดคำนี้ออกเลย มันจะสลัดคำว่าพุทโธออกไป มันก็จะเหลือแต่ลมหายใจ ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องกลัว อยู่เฉยๆ อยู่ว่างๆ ให้เราสงบอยู่ตรงนั้น นะ ให้เรามีสติสงบอยู่ตรงนั้นไปเรื่อยๆ ให้เราสังเกตสภาวะที่มันเกิดขึ้นในระหว่างที่เราสงบอยู่ ว่าเราเห็นความคิดมันผุดขึ้นมาไหม เราเห็นสิ่งที่มันปรุงขึ้นมาในจิตใจหรือเปล่า เราเห็นความรำคาญในใจไหม เราเห็นความสงสัยในใจไหม เฮ้ย แล้วมันจะเป็นยังไงต่อ แล้วมันจะยังไง เรามีความสงสัยแล้ว อันนี้คือปรุงแล้ว จิตปรุงแล้ว เราอย่าปรุงนะคะ ให้เราอยู่เฉยๆ ดูเฉยๆ นะคะ ฝึกดูเฉยๆ นะ เมื่อเราดูเฉยๆแบบนี้ไปซ้ำๆนับครั้งไม่ถ้วน จิตมันจะสงบและเป็นสมาธิ คำว่าดูเฉยๆ ไปซ้ำๆนับครั้งไม่ถ้วน หมายความว่าเป็นการทำหลายๆครั้ง บางทีก็เผลอ บางทีก็เข้ามา บางทีก็เผลอ บางทีเข้าเข้ามา วันนี้เป็นแบบนี้ พรุ่งนี้อาจจะเผลอน้อยลง วันต่อไปอาจจะเผลอมากขึ้น วันต่อๆไปอาจจะเผลอน้อยลง น้อยลง น้อยลง วันต่อๆไปอาจจะเผลอมากขึ้น ให้เราเห็นแบบนี้เนี่ย ให้มันเป็นธรรมดา คำว่าเห็นเป็นธรรมดาเนี่ย ตอนนี้เราฟังน้อยได้อยู่ มันก็จะไปจำว่า อ๋อ มันเป็นธรรมดา แต่มันไม่ใช่นะคะ มันเป็นการจดจำ มันเป็นสัญญา เพราะว่าฟังคุณน้อยมา แต่ว่าการที่เราจะเข้าไปเห็นว่ามันเป็นธรรมดาเนี่ย มันจะต้องเห็นจากใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเห็นมันเป็นธรรมดาได้เนี่ย เราจะต้องเห็นมันหลายๆครั้ง เราจะต้องเห็นมันหลายๆครั้งนะคะ อันนี้คือเริ่มต้น อันนี้คือเริ่มต้น น้อยไม่ได้พูดเรื่องศีลนะ เออ น้อย น้อยไม่ได้พูดเรื่องศีลนะคะวันนี้ ดังนั้นเนี่ย คนที่ฝึกสติสามารถทำได้ทุกคน ไม่ว่าวันนี้คุณจะศีลพร้อม หรือว่าศีลไม่พร้อมก็ตาม ขอให้คุณมีลมหายใจเป็นของตนเอง คุณสามารถฝึกสติได้ ผลของการฝึกสติมันจะมีหลายขั้น ไม่ว่าจะเป็นขั้นต้น ขั้นกลาง ขั้นสูงนะคะ ในขั้นต้นนี้เนี่ย เราก็จะรู้สึกสงบ เราจะรู้สึกว่า เออ เราอยู่กับปัจจุบันได้ เรา เราไม่ค่อยคิดเรื่องราวในอดีต เราไม่ค่อยฟุ้งไปเรื่องในอนาคต ไอสิ่งที่มันเคยเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตเนี่ย มันมารบกวนเราน้อยลงมันจะมันจะมีผลเกิดขึ้นแบบนี้ค่อยๆสังเกตตัวเองดูนะคะอันนี้คือในการเริ่มต้น ในการฝึกสติด้วยคำบริกรรมพุทโธทำแบบนี้ ทำอย่างนี้ทำแค่นี้ไปก่อน แล้วทำให้มาก เจริญให้มาก ให้สติแก่กล้า ให้สติเข้มแข็ง ให้สติอยู่กับลมหายใจ สติที่อยู่กับลมหายใจได้ คือสติที่อยู่ในปัจจุบันธรรม เมื่อสติอยู่ในปัจจุบันธรรมบ่อยๆซ้ำๆเรื่อยๆ จิตจะจดจำ จิตจะเกิดพลัง จิตจะจดจำ เวลาที่มีเหตุการณ์อะไรต่างๆมากระทบเนี่ยมันจะมาอยู่ที่ลมหายใจเพราะมันเคยชินอยู่กับลมหายใจและอยู่ในปัจจุบันธรรม ส่วนที่อยู่ในปัจจุบันธรรมเนี่ยเป็นส่วนที่ไม่มี อาการของจิตไม่มีความคิดความฟุ้งปรุงแต่งไม่มีกิเลสมารบกวน เมื่อใจ หรือสติหรือจิตเนี่ย ไม่ไม่ได้แบกกิเลส มันก็จะโล่ง มันก็จะเบาใจก็จะเข้มแข็ง เหมือนเหมือนร่างกายเราได้พักผ่อนได้รับประทานอาหารได้อาบน้ำทำความสะอาดร่างกายมันสดชื่น นะมันสดชื่น ลองฝึกดูนะคะลองทำดู ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ มันไม่ได้ทำยากมันไม่ได้ไปแบกกระสอบข้าวมันไม่ได้ไปยกแท่นปูนมันไม่ได้ไปยกเสามันไม่ได้ไปขุดดิน นะ มันทำที่ลมหายใจง่ายไหม ง่ายนะคะ ดังนั้นเนี่ยพระพุทธองค์ท่าน ใช้ ทั้งสี่อสงไขยแสนกัปเพื่อตรัสรู้มาเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเพื่อมาโปรด สัตว์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งสามโลกเนี่ยท่านเป็นผู้รู้แจ้งทั้งสามโลกเนี่ย ท่านวางไว้เรียบร้อยแล้วนะเราเป็นเพียงผู้เดินตามแล้วก็ต้องเดินให้ถูกตามคำสอนของพระพุทธองค์ ก็จะพ้นทุกข์ได้เพราะท่านวางไว้หมดแล้ว นะคะท่านได้จึงเสด็จปรินิพพานนะคะดังนั้นเนี่ยเราโชคดีเราโชคดีที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์ แล้วมาพบพระพุทธศาสนา แต่เป็นสิ่งที่น่าเสียดายถ้าเราไม่ฝึกหัดตนเองเลย นะคะเราประมาทเกินไปนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะสังขารทั้งหลายเนี่ยมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลาย จงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด นี้เป็นปัจฉิมโอวาทของพระพุทธองค์ก่อนที่ท่านจะเสด็จปรินิพพานนะดังนั้นเนี่ยเมื่อเราฟังคำสอนของพระพุทธองค์เราก็ต้องเอามาปฏิบัติ เอามาคิดมาพิจารณาและก็ปฏิบัติตาม แล้วเราก็จะพ้นทุกข์ตามพระพุทธองค์ไปเช่นกันนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับนักปฏิบัติใหม่ นะเช่นเคยอย่าฆ่าตัวตายเพราะว่าการฆ่าตัวตายเป็นบาปอย่างยิ่งฆ่าตัวตายแล้วไปอบายภูมิเลยนะคะไปตกนรกเลย นรกอสุรกายเปรต สัตว์เดรัจฉานเนี่ยเป็นอบายภูมิอย่าฆ่าตัวตายนะคะเพราะการฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นการอกตัญญูต่อมูลมรดกของพ่อแม่นะเช่นเคยสำหรับท่านใดที่ทำบาปกรรมกับดวงจิตใดก็ตามแล้วจำได้บ้างไม่ได้บ้างขอให้ท่าน รักษาศีลแล้วบริกรรม พระคาถาพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธ พุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธ กรรมดีวันนี้ขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกเหล่าบรรดามีสวัสดีค่ะ